สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Export ภงดหนึ่งออกเป็นไฟล์นะคะ มีโค้ดว่า พี แท็ก หนึ่ง เอ็ม อี เอ็กซ์ ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านะคะ เรามีการพิมพ์ภงดหนึ่งแบบรายงานนะคะ ส่งสรรพากรค่ะ แต่ในกรณีนี้นะคะ เราจะใช้ในกิจการที่ยื่นแบบภงดหนึ่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีการ Export ภงดหนึ่งออกเป็นไฟล์ขึ้นมานะคะ การ Export นะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ คลิกแตกที่ระบบเงินเดือนนะคะ หรือจะเข้าที่ Search เมนูก็ได้นะคะ แต่กรณีนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าที่ระบบเงินเดือนค่ะ คลิกมาที่รายงานติดต่อข้างนอกค่ะ Export ข้อมูลภงดหนึ่งนำส่งสรรพากร โค้ดคือ พี แท็ก หนึ่ง เอ็ม อี เอ็กซ์ นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเลือกช่วงที่จะพิมพ์รายงานค่ะ ก็คือเดือนสองทับสองห้าห้าแปดค่ะ ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนก็คือ ยี่สิบแปด เดือนสองทับสองห้าห้าแปดค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ เมื่อมีโปรแกรมก็จะแจ้งว่ารหัสสาขาต้องไม่เกิน สี่ ตัวอักษรตาม ฟอร์แมต กลางภงดหนึ่งนะคะ ถ้ามีหน้าจออย่างนี้ขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ กด Cancel ออกก่อนนะคะ ให้เรามาแก้ไขที่ฐานข้อมูลค่ะ เลือกไปที่เพิ่มแก้ไขรายชื่อสาขาค่ะ จะเห็นได้ว่ารหัสสาขาเรามีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ซึ่งเขาไม่ให้เกิน สี่ ตัวค่ะ แล้วก็มาคลิกแก้ไขค่ะ ลบศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด Escape ออกค่ะ เราก็เข้าไปที่รายงานติดต่อข้างนอกใหม่นะคะ เข้าที่ Export ข้อมูลภงดหนึ่งนำส่งกรมสรรพากรค่ะ ใส่ช่วงเหมือนเดิมค่ะ เดือนสองทับสองห้าห้าแปดค่ะ วันที่จ่ายเงินเดือนเหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบแปด เดือนสองทับสองห้าห้าแปดค่ะ คลิกปุ่มโอเคด้านล่างค่ะ ค่ะ จัดทำไฟล์ที่ ไดรฟ์ C ในโฟลเดอร์ Program Files Smartbiz all dot win fmtff pnd หนึ่งจุด txt นะคะ เราก็จะจำนี่คือที่อยู่ของไฟล์ตัวนี้นะคะ เราก็จะจำตรงนี้ไว้ค่ะ เมื่อเราจำที่อยู่ของไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราคลิกปุ่มโอเคค่ะ กด Cancel ออกนะคะ เราก็จะไปดูไฟล์ที่เรา Export ไว้กันค่ะ เข้าที่ ไดรฟ์ C นะคะ Program Files เลือกที่ smartbiz dot win นะคะ ที่ P F M P F F นะคะ ไฟล์ชื่อ พี เอ็น ดี หนึ่ง นะคะ เป็น text document นะคะ ตรงช่องท้าย ดับเบิลคลิกเข้าไปดูค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีข้อมูลของพนักงานทั้งหมด สาม คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ เลขนี้คือเลขผู้เสียภาษีของนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ ซึ่งอยู่ที่ลาดพร้าว กทม กทม นะคะ ค่ะ แล้วก็ไล่ดูนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็คือมีเงินได้ทั้งหมด ห้าหมื่น นะคะ เสียภาษีที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า ค่ะ คนที่สองนะคะ เลขผู้เสียภาษีก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นายดีจริงแน่นอนนะคะ อยู่เขตสะพานสูง ค่ะ แล้วก็มีเงินเดือน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โดนหักภาษีนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ คนสุดท้ายก็เป็นเลขผู้เสียภาษีคือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นางสาวงามจริงดีพร้อม อยู่ราชเทวีนะคะ กรุงเทพ ได้รับมีเงินเดือนทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ภาษี สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ค่ะ เมื่อเราดูข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการ Export ภงดหนึ่ง นำส่งกรมสรรพากรนะคะ